ฝันของฉันมีความหมายอันยิ่งใหญ่ จะเดินไป ตามทางที่ฝัน สู่เส้นทางแห่งแสงสีเป็นรางวัล ถึงวันนั้นคงได้สมใจ มา อยากจะเป็นราชินี ท้องทุ่ง ก้าวไปบนเวทีหลากสีสัน ดาวดวงนั้นจะรักแสงงามเท่านั้น นี่แหละฉันนี่แหละฝันนั้นเป็นจริง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะ ที่ได้ไปโชว์ที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อย่างวงพวกเราค่ะก็เป็นมือน้องใหม่นะคะ ก็เพิ่งได้ผ่านการประกวดที่กระทรวงพละศึกษาเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทางกระทรวงต่างประเทศหรือกระทรวงการศึกษาธิการนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ให้โอกาสนี้สำหรับพวกเราค่ะ
ครับความตื่นเต้นมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็มีค่ะ อย่างสุเองวันนี้ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานแรกแล้วก็เป็นงานที่จะต้องไปโชว์เหมือนเป็นตัวแทนคนไทยค่ะ ที่จะต้องไปโชว์ต่างประเทศเพื่อให้คนต่างประเทศนะคะ ได้รู้แบบมาประมาณว่าคนไทยก็มีดีเหมือนกันค่ะ
ครับมีการซ้อมมานานแค่ไหนแล้วก็ของเรามีจุดเด่นยังไง
อ๋อ ก็การซ้อมนะคะ ก็ พวกเราเริ่มซ้อมตั้งแต่ปิดเทอมเดือนมีนาค่ะ ที่เพิ่งผ่านมาค่ะ ก็ซ้อมมาเรื่อยๆตลอดเวลาเลยค่ะ
จุดเด่นของของเราคิดว่าเป็นอะไรครับ
จุดเด่นของเราคือเอกลักษณ์ลูกทุ่งค่ะ โรงเรียนนี้คือวงลูกทุ่งคือเราก็ไม่ลืมตัวตนค่ะ ซึ่งเราก็นำมาใช้ในโชว์ด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่เราได้รับเกียรติเชิญจากประเทศสิงคโปร์และได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับแล้วก็โดยการนำเอา เอกลักษณ์ของวงลูกทุ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนจ่านกร้อง และนำเข้าสู่สากลด้วยด้วยรูปแบบของวงโยธวาทิต แล้วก็แสดงความเป็นไทยซึ่งแตกต่างกับโยธวาทิตโยธวาทิตประเทศอื่นนะครับแสดงความเป็นไทยค่อนข้างชัดเจนเช่นเพลงลูกทุ่งกับเราใช้เพลงไทยเดิมมาสำหรับเดินแถวด้วยมีการโชว์ในเรื่องของ stage show แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเด็กชาวพิษณุโลกที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยในการ โชว์ครั้งนี้ในงานเยาวชนแห่งชาติประเทศสิงคโปร์ครับ
มีการฝึกซ้อมน้องๆยังไงบ้างครับ
การฝึกซ้อมเราเราซ้อมกัน ทุกวันทุกวันโดยปรับรูปแบบที่เราเคยไปแข่งในระดับนานาชาติ เราปรับรูปแบบย่อส่วนลงให้เล็กลงให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราจะต้องแสดงแล้วเราซ้อมกันทุกคืนเลิกกันก็ประมาณ สามสี่ ทุ่ม นะครับก็แม้แต่ฝนตกเราก็ยังซ้อมกันอยู่ทุกคืน ครับผม เพลงที่เรานำไปแสดงโชว์นะครับก็จะมีสามเพลงหลักใหญ่ๆนะครับเป็นเพลงลูกทุ่งเพราะเขาให้เวลาเราแสดงประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเท่านั้นนะครับก็จะใช้เพลงราชินีแห่งท้องทุ่ง นะครับเพลงราชินีแห่งท้องทุ่งนี้จะเล่าในเรื่องของความฝันของ เด็กชาวบ้านนอก ชาวนาคนหนึ่งที่อยากจะไปใฝ่ฝันเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง อ่าแล้วก็เพลงต่อไปก็คือเพลงโอโหบางกอกซึ่งเป็นเรื่องราวของ มันมันเหมือนเป็นซีรีส์ที่ต่อเนื่องกันก็คือนักร้องอ่าบ้านนอกที่อยากจะเข้าไปสู่เมือง บางกอกนะครับก็เจอความวุ่นวายสับสน ในเรื่องรถลามั่งเจอผู้คนมากมายนะครับรูปแบบของการ โชว์วงโยธวาทิตรุ่นใหม่สมัยนี้เขาสามารถนำเอาเรื่องของการร้องเข้าไปใส่ได้นะครับไม่ใช่แค่แค่เดินแถวอย่างเดียวก็จะมีร้องร้องเข้าไปแทรกตรงนี้ด้วยโอโหบางกอกนะครับแล้วก็ จะมีท่อน drum solo จะเป็นพวก กลุ่มของกลอง percussion solo แล้วพร้อมกับ แดนเซอร์เอกลักษณ์ของเราอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่าง วงอื่นคือ color guard คือกลุ่มตีธงเนี่ย ที่อื่นจะตีธงเล่นควงปืนได้เหมือนกันแต่โรงเรียนจ่านกร้องสามารถที่จะ dance ได้เพราะว่าเด็กของเราคือเด็กกลุ่มวงลูกทุ่ง จะเป็นเอกลักษณ์ของเราว่าจะเป็นแดนเซอร์ด้วยนะครับแล้วก็เพลงสุดท้ายเราจะปิดด้วยเพลงมาลัยน้ำใจนะครับก็ประกอบร้องด้วยส่วนหนึ่งเป็นเพลงสนุกสนานแล้วก็โชว์พลังออกมาครับผมฝาก ชาวพิษณุโลกให้เป็นกำลังใจสำหรับเด็กพิษณุโลกคราวนี้นะครับเราเป็นตัวแทนประเทศไทยเป็นโรงเรียนเดียวที่ได้ไปแสดงที่ประเทศสิงคโปร์นะครับก็ฝากให้เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของชาวจ่านกร้อง
ก็วันนี้รู้สึก ดีใจนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นที่ว่าน้องได้ ซ้อมการแสดง ซ้อมใหญ่อะค่ะก่อนที่จะไปโชว์ที่สิงคโปร์อะค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็น้องก็ทำได้ดีสำหรับที่ว่าได้ซ้อมกันมาหนักหนักทีเดียวนะคะ
ได้ให้กำลังใจเขายังไงบ้างครับ
ให้กำลังใจก็รับส่งดูแลเสบียงอะไรพวกนี้ค่ะเวลาน้องเหนื่อยก็ก็ต้องให้กำลังใจพูดให้กำลังใจกันนะคะเพราะว่าค่อนข้างซ้อมหนักทีเดียวบางทีก็มีเปียกฝนบ้างอะไรเงี้ยค่ะซ้อมถึง ดึกทีเดียวเนี่ยค่ะเช้าก็มากันค่ะเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะทุ่มเทกับการซ้อมวงโยค่ะ